ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำแรนดอมในหัวข้อ ปลุกพลังงานในตัวคุณ ก่อนอื่นต้องสวัสดี วันพ่อแห่งชาตินะคะ วันที่ 5 ธันวา ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะกำลัง ไปกินข้าวกับครอบครัว หรือว่ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่กำลัง enjoy กับครอบครัว หรือเป็นช่วงเวลาของการเดินทางกลับบ้านนะคะซึ่งมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ ช่วงเทศกาลเป็นอะไรที่ทำให้เราได้นึกถึงครอบครัว นึกถึงคนรัก นึกถึงของขวัญ นึกถึงการเดินทาง นึกถึงการปาร์ตี้ การทานข้าว หรือการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น และในหน้าไพ่แรนดอมวันนี้ก็เป็นเรื่องนั้นด้วยค่ะ มันเป็นพลังงานของการเป็นผู้นำ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองอะค่ะกำลังได้รับการปลุกเข้าสู่การไปก่อนไม่รอแล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่อะไรบางอย่างในตัวคุณกำลังเข้ามาและเร่งกระบวนการ อย่างรวดเร็ว บางคนจะได้ออกเดินทางนะคะ บางคนจะได้ไปสู่การเลื่อนระดับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือการพัฒนา spiritual ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งมากขึ้น แต่มันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเห็น อะไรใหม่ๆ หรือว่าชีวิตใหม่ที่เป็นภาพกว้างๆมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นแรนดอมนี้ก็เลยเป็นการปลุกพลังในตัวคุณขึ้นมาเพื่อรับ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งเราเชื่อว่าหลายคนนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลอง และหลายคนกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเจอทางแยกอะ และคุณกำลังตัดสินใจแบบจะเอาทางไหนดีนะ และบางครั้งมันมีโจทย์ที่มันยากกว่า แต่คุณรู้สึก มันเป็นทางที่ใช่ แต่คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้ไหม แต่ในไพ่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าบางทีมันไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ที่จะต้องทำอ่ะ มันคือพลังงานกลุ่ม พลังงานของความเป็นทีม บางครั้งอาจจะหมายถึงการ support ของคนใกล้ตัว ครอบครัว เพื่อน คนรัก อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนคุณได้ รับบางสิ่งบางอย่างในการเป็นผู้นำ แล้วคุณนำสิ่งนั้นมาให้กับผู้คน ดังนั้นไม่ต้องตกใจอะค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะยังแบบไม่อยากรับภาระเพิ่มอะ หรือว่าไม่อยากทำอะไรที่มันเหนื่อยไปมากกว่านี้ แต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เพื่อคุณคนเดียว แต่มันเพื่อทุกๆคนและเพื่อคนที่คุณรักหรือครอบครัวของคุณ หรืออาจจะเป็นพลังงานของโลกใบนี้ด้วยก็ได้นะคะ บางคนอยู่ในช่วงที่ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ กำลังวาดแผนการในชีวิตเอาไว้แบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตอลังการงานสร้าง แต่สงสัยว่าแบบจะทำได้ไหมนะ แต่ในพลังงานตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าการที่คุณส่งของขวัญหรือการที่คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแค่คนเดียวอะมันจะทำให้คุณมีทีมงาน หรือมันจะทำให้คุณได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นการกระจาย ผลตอบรับจากตัวคุณแค่คนแรกอะไปสู่ทุกๆคน บางครั้งเรารู้สึกว่าคุณมีโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะคะ บางคนทำภารกิจทางจิตวิญญาณที่ co-create ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์แบบหลายคนมากๆเลย บางคนทำแค่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนทำคลิปอยู่ในบ้าน หรือว่าทำแอปพลิเคชัน หรือทำอะไรที่เหมือนเป็นของตัวเอง แต่มันเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์กับผู้คนมากมายมหาศาล ซึ่งคุณอาจจะตั้งคำถามว่า มันจะใช่ไหมนะ ฉันจะทำได้ไหมนะ หรือทำไปแล้วจะมีคนสนใจไหมนะ แต่พลังงานของพอท่านนะคะ ประตูสู่มิติที่เป็นไปได้ คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ มันเป็นพลังงานที่เหมือนการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันอาจจะหนักมากเลยนะ มันอาจจะดูใหญ่เกินตัวคุณมากเลยนะ แต่คุณจะมีกัลยาณมิตรที่เข้ามา support และการ ก้าวเดินออกไปจากสถานที่เดิมๆ ตัวตนเดิมๆ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนสอบติดข้าราชการ หรือว่าสอบติด สถานที่การเรียนอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังเอาไว้ แต่การที่คุณติดตรงนั้น หรือการที่คุณเลื่อนตำแหน่ง มันไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะ แต่คือเบื้องหลังคุณเต็มไปหมดเลย ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คนที่ support คุณ ติวเตอร์ คุณครู หรือว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนๆที่อยู่ในสายงานของคุณที่ดันคุณขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ มันคือภาระที่ใหญ่ยิ่งและยิ่งใหญ่ แต่ มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่ได้ พอเมื่อคุณขึ้นไปสู่จุดนั้นแล้วอ่ะ ความสุขของทุกๆคนที่ได้เห็นการเติบโตของคุณ มันจะบังเกิดขึ้นมาจากข้างในค่ะ และบางครั้งคุณจะเป็นคนที่ส่งกำลังใจเนี้ยให้กับคนอื่นๆต่อไปในภายภาคหน้า เพราะงั้นไม่ว่าคุณจะมีความหลงไหล ความเชื่อ ความศรัทธา หรืออยากสร้างอะไรเอาไว้ ให้กับโลกใบนี้ หรือชีวิตของคุณนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียวแล้วนะคะ มันคือจุดกำเนิดแสงสว่างที่กระจายออกไปสู่พื้นที่ชุมชน กลุ่มคน หรือว่าครอบครัวของคุณเอง ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆ และ ไม่ใช่ตัวคุณคนเดียว แน่ๆ โครงการนี้อาจจะมีการแบ่ง part ต่อนะคะ เป็นส่วนขยายไปถึงชุมชน ถึงเพื่อนๆ ถึงคนในกลุ่มสายงานของคุณ หรือคนในภารกิจของคุณ แต่มันอาจจะมาจาก อะไรบางอย่างที่มันเล็กๆอ่ะ มันเริ่มต้นจาก ใจของคุณเองก่อน มันเริ่มต้นจากความหนักแน่นความกล้าหาญของคุณเองก่อน ไพ่เด็กดาบอะค่ะ มันเหมือน เป็นเด็กตัวเล็กๆ แต่ว่าเขามีจิตใจที่หนักแน่นและ ค่อนข้างจะแก่นเซียวพอสมควร และเขาเชื่อมั่นว่า จุดเริ่มต้นของเขาจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันเหมือนเด็กที่แบบเพิ่งจับดาบแล้วก็ ออกไปซ้อมรบ แต่ว่าเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นอัศวิน สักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นผู้กล้า สักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นตำนานของโลกใบนี้ เขาจึงไม่ได้จับดาบเพื่อที่จะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆ แต่เขา ฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นผู้กล้าและเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในแบบที่หัวใจของเขามองเห็น เพราะงั้นในไทม์ไลน์เนี้ยค่ะ คุณ ไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณมีครูครูบาอาจารย์ มีเพื่อนๆ มีจิตวิญญาณ และเสียงของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาจะกระจายผลประโยชน์ให้กับผู้คน และมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง แต่หลายคนนะคะยังไม่มั่นใจ หลายคนยังรอรอรอแบบว่าอย่าเพิ่งทำเลย ยังไม่พร้อม ขอโตก่อนนะ อีกปีหน้าหรือ 30 ปีข้างหน้าค่อยทำแล้วกันนะ แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า มันไม่มีวันที่คุณจะพร้อมที่สุดนอกจากวันนี้ เพราะคุณคิดมันในวันนี้ไง ดังนั้นหลายๆอย่างที่เรารอค่ะ เราไม่รู้ว่าเวลาเนี่ยมัน ไม่ได้มีอยู่จริงอะ เวลามันคือ สิ่งที่เป็นอยู่ในโลกมิติที่3 แต่การสรรสร้างชีวิตหรือว่า อำนาจในการสั่งจิตให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่ในเวลา เขาไม่ได้กำหนดว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่ เขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้ว คุณจะไปส่งเสียงให้ผู้คนรู้สึกศรัทธาในเส้นทางของจิตวิญญาณหรือเส้นทางของ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ไม่ได้ มันไม่มีสิ่งเหล่านั้นนะ เวลาเป็นแค่สิ่งที่บอกว่าโลกนี้กำลังเติบโตไปในช่วงเวลาเท่าไหร่ หรือว่าหมดวันหรือยัง แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับความสำเร็จของคุณ ดังนั้นการรอคอยของคุณมันจึงเป็นการปล่อยเวลาให้ไปแบบเปล่าประโยชน์ แต่การที่คุณกลับมาถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ในวันนี้ต่างหาก มันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้ค้นพบ ตัวตนที่แท้จริงที่คุณเห็นจากข้างในว่าคุณสามารถเป็นอะไรได้มากกว่าแค่เด็กน้อยคนหนึ่ง และแม่หมอเชื่อนะคะว่าคุณมีโปรเจกต์ที่กำลังจะล้มยักษ์อ่ะ <laughs> คุณจะเป็นเหมือนแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในสังคมที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่คุณรู้ว่า คุณเป็นตัวเล็กอ่ะ คุณเป็นอะไรที่มันแบบ มามืดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แต่ขอให้เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองค่ะ และทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรับไหวในเส้นทางของคุณตอนนี้ แต่ขอให้มีจิตใจที่มองเห็นภาพใหญ่ในชีวิต มองเห็นโอกาสในอนาคต มองเห็นด้วยปัญญาภายในของคุณจริงๆว่าทุกสิ่งมันเป็นไปได้ มันไม่จำเป็นที่เราต้องไปลงทุนเกินตัวนะคะ แต่มันหมายความว่าคุณจุดประกายจากความเป็นตัวเล็กๆของคุณเนี่ยแหละ สิ่งที่คุณทำได้ สิ่งที่คุณมี อาจจะเอาของในบ้านนะคะ มา mix and match หรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียของคุณอะ แล้วมันอาจจะสร้างมูลค่าหรือว่าสร้างความสนใจให้กับผู้คนอย่าง มากมายมหาศาล เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วโซเชียลต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำด้วยการลงทุนอะไรที่มันมากมายอะแต่มันมาจากไอเดียความเชื่อมั่นและความสนุกของแต่ละคนที่อยากจะมาจอยอยากจะมาแบ่งปัน และบางครั้งการแบ่งปันของคุณน่ะ มันกลับเป็นประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งซึ่ง คุณไม่เคยรู้เลยว่าคุณสามารถทำมันได้นะ จนกว่าคุณจะได้ลงมือทำ และเพียงแค่เสียงเดียวมันอาจจะไม่พอค่ะ หลังจากนี้จะมีคนที่รับฟังเสียงของคุณเพื่อแชร์เสียงนั้นต่อให้กับผู้คน ซึ่งเรารู้สึกถึงการเป็นโครงข่าย การกระจายกลุ่มคนออกไปสู่ภูมิภาค หรือการทำอะไรบางอย่างที่เหมือนตัวคนเดียวแต่มันมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในพลังงานเดี่ยวตรงนั้น เป็นพลังงานกลุ่มจำนวนมาก ที่พร้อมจะ support หรือพร้อมจะเป็นส่วนขยายของคุณให้กับโลกใบนี้ และขอให้คุณสรรสร้างอย่างสนุกนะคะ ให้ใช้ความสนุก ความเป็นเด็ก ความรักในสิ่งที่คุณมี แล้วมันจะนำพาคุณไปสู่อะไรบางอย่างที่คุณอยากเป็นจริงๆอะซึ่งคุณอาจจะไม่เคยคาดหวังกับสิ่งเหล่านั้น แต่มันเป็นไปได้แล้วมันกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เพราะงั้นคุณต้องมีพลังใจ พลังชีวิต การเชื่อมั่นและคุณรู้ว่าคุณปลุกพลังในตัวเองได้ยังไง ผู้คนก็จะได้รับพลังงานนั้นกับคุณ เพื่อที่จะปลุกพลังในชีวิตเขาไปต่อยอดชีวิตของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งเราเชื่อว่าทุกคนน่ะมีความสามารถในการฮีลการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสที่ตัวคุณจริงๆ ไม่ใช่เสียงของคนรอบข้าง คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณใหญ่นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาแต่โฟกัสว่าโลกรอบตัวจะมองยังไง มันจะยิ่งเล็กอะค่ะ มันจะยิ่งตัวเล็กลงเรื่อยๆ เพราะงั้นสิ่งนี้ให้ระวังนะคะ อย่าให้คำพูดของคนมาดับฝันของคุณ เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำมันคือสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวคุณเองและโลกใบนี้ และมันจะต้องสนุกค่ะ เพราะว่าแม่หมอเห็นพลังงานของหน้าไพ่ในความเป็นเด็ก ความสดใส ความครีเอทีฟ ความสร้างสรรค์ และมันมีบางอย่างที่ค่อนข้างจะแหวกแนวนิดนึง เพราะมันไม่เคยมีใครทำสิ่งนี้มาก่อน หรือเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีใครที่อายุน้อยเท่านี้มาก่อน ที่ตัดสินใจจะทำ หรือว่าบางครั้งมันคือปัญญาภายใน ความรู้แจ้งจากข้างในว่าคุณเกิดมาเพื่อทำอะไร และคุณกำลังคิดว่าคุณจะทำมันดีไหม แต่ถ้าหากมีจุดติด หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ ให้คุณกลับมาถามตัวเองก่อนว่า มันคุ้มไหมที่คุณจะลอง ถ้าหากมันไม่ได้เสียหายอะไรอะเราไม่ควรจะปล่อยเวลาในชีวิตไปกับความกังวลใจนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีอะไรในสมัยนี้มันพร้อมสำหรับทุกอย่างที่จะให้ทุกคนน่ะได้เดินตามเสียงภายในหรือว่าความฝันที่คุณมีโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย หลายๆ ครั้งคุณอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆ แต่มันต่อยอดไปได้มากกว่าที่คุณคิดจริงๆค่ะ เพราะงั้นหลังจากนี้นะคะ คุณจะต้องปลุกพลังตัวเองขึ้นมาเพื่อรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาโอกาส การล้มยักษ์นะคะ <laughs> การ ล้มแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่านะ หนังการ์ตูนสมัยเด็กๆอะที่เหมือนแบบ มนุษย์ตัวเล็กๆกับสามารถที่จะโค่นต้นไม้ยักษ์และ เขาสามารถพิชิตสิ่งที่ตัวใหญ่กว่าเขาหลายเท่า ดังนั้นบางครั้งอะค่ะ มันไม่ได้เริ่มจากการที่คุณมองว่าคุณตัวใหญ่แค่ไหน แต่มันเริ่มจากการมองว่า คุณทำอะไรได้บ้าง และคุณต้องการอะไร และคุณจะทำมันเพื่ออะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นพลังงานการโฟกัสที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกหนักอึ้งเกินไป มันจะเป็นสิ่งที่เหมือนคุณจอยแบบสนุกๆกับสิ่งเหล่านั้น และสร้างมันด้วยความรู้สึกว่า ถ้าคุณอยากจะเล่นกับชีวิตที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้อะคุณอยากจะสนุกกับมันแค่ไหน ให้ลองใส่ความสนุก ความเฮฮา ความเป็นตัวคุณเอง หรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องแบบเอาเป็นเอาตายกับมัน แต่มันคือโอกาส และโอกาสนั้นน่ะ มันอาจจะไปส่งผลเป็นอะไรก็ได้ในอนาคต เพราะงั้นอย่าทิ้งโอกาสที่คุณเห็นค่ะ แล้วก็สนุกกับมัน มันจะนำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และบางครั้งมันหมายถึงสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมานานกำลังจะสิ้นสุดลง เมื่อคุณตัดสินใจเลือกเส้นทางของคุณเอง บางคนรอแล้วรออีกนะคะ ไม่ตัดสินใจสักที ทั้งที่คุณมีโอกาสในการเลือก มันก็แค่ตัดสินใจลงไปอะค่ะ คุณจะได้เริ่มลงมือทำ แล้วการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียว แต่มันจะมีใครสักคนที่มาจอยกับคุณ ใครสักคนที่แชร์สิ่งที่คุณมีออกไป ใครสักคนที่เห็นโอกาสแบบเดียวกันกับคุณ ดังนั้นขอให้สนุกและแฮปปี้กับชีวิตนะคะ หลังจากนี้เมื่อคุณปลุกยักษ์ภายใน และเชื่อมั่นในตัวเอง พลังงานของคุณจะเป็นแสงสว่างให้กับโลก เสียงของคุณ จะเป็นสิ่งที่ทุกคนรับฟัง และการแบ่งปันของผู้คนที่เข้ามาเห็นตัวคุณ จะทำให้คุณตัวใหญ่ขึ้น ในโลกใบนี้ โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามเป็นยักษ์ตั้งแต่แรกอะค่ะ แต่ความเป็นโครงข่าย การมีกัลยาณมิตร การมีผู้คนที่ support กันเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างมันกระจายเป็นมหภาคได้ในที่สุด เพราะงั้นขอให้เชื่อมั่นปลุกพลังในตัวเองนะคะ ในวันพ่อเนี่ยหลายคนอาจจะกำลังเริ่มธุรกิจเล็กๆบางอย่างที่กำลังจะเป็นบิ๊กใหญ่ในวันข้างหน้า หลายๆคนกำลังมองอนาคตของลูกหรือกำลังแบบ สื่อสารกับลูกในการปลุกพลังในตัวลูกให้ลูกมีความสร้างสรรค์และเชื่อมั่นในตัวเอง แต่เราเชื่อว่าพลังงานตรงนี้ค่ะ คุณจะทำมันได้และคุณจะได้รับ อะไรสักอย่างในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพื่อพลิกชีวิตของคุณไปตลอดกาล ดังนั้นขอให้มีความกล้าและขอให้ ก้าวเดินไปในสิ่งที่คุณตัดสินใจ แม้นั่นจะเป็น สิ่งที่ยังไม่มีใครทำหรือเป็นสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่ามันดู ยากจัง แต่เมื่อคุณมีความศรัทธาและคุณรักในสิ่งนั้น และคุณสนุกกับมันจริงๆ แม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ และแม่หมอเชื่อว่าเส้นทางนี้จะเป็นจุดกระจายแสงสว่างของคุณให้โลกใบนี้เห็นคุณชัดขึ้นนะคะ และหากใครรู้ตัวว่าเป็น Light Worker Twin Flame นะคะ สามารถสมัครสมาชิกระบบ VIP Channel ในนั้นจะมีข้อมูลพอดแคสต์เพื่อให้คุณเข้าใจเส้นทางของ Light Worker แสงสว่างของโลกใบนี้ และ Twin Flame คู่รักทางจิตวิญญาณนะคะได้มากขึ้น ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการรับชมรับฟังการติดตาม Super Thanks นะคะ และช่วงนี้ยังงดดูดวงนะคะ เพราะงั้นขอให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันค่ะ พลังงานแรนดอมนี้สามารถทำให้คุณเชื่อมั่นศรัทธาและก้าวเดินได้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าการดูดวงก็คือการศรัทธาในตัวเองนะคะ เพราะสิ่งใดๆก็ตาม ที่เรารับฟังมา จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าปราศจากการตัดสินใจลงมือทำนะคะ สุขสันต์วันพ่อสำหรับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนได้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่และการ Think Big คิดใหญ่กล้าไปต่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ